ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ไทญ้อ studio นะครับผม มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวพระรถครับผมวันที่เจ็ดกุม เดือนมีนาแล้วครับผมเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับผมมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเอาบุญ คือเก่าครับผม งานนมัสการพระธาตุโพนสวรรค์นะครับผมอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับมื้อนี้บ่าวพระรถครับ กำลังขับรถไปครับผมเดินทางไปในงานครับผมมื้อนี้มีแห่พระอุปคุตนะครับผมขบวนแห่พระอุปคุตแล้วก็รำถวายพระธาตุโพนสวรรค์นะครับ เดี๋ยวสิเป็นจังใดนะครับผม ความสวยงาม จังใดก็เดี๋ยวฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามต่อไปครับผม สำหรับท่านที่ถ่ายภาพนะครับอยากได้ภาพอยากได้รูปสวยๆนะครับผมเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Facebook ของบ่าวพรสนะครับผม ชื่อ Facebook ว่าพรสบ่าวนครพนมนะครับผมเข้าไปดาวน์โหลดเอาได้เลยครับผมเดี๋ยวบ่าวพรสถ่ายแล้วก็สิ เอาไปวางไว้ในหน้าเฟซไว้ให้ครับผมพี่น้องก็เข้าไปโหลดเอาได้เลยนะครับผมเอาเดินทางครับพี่น้องครับ
มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับพระธาตุโพนสวรรค์นะครับผม
ครับรถมาหอดแล้วครับเดี๋ยวจะเข้าไปในงานครับ เดี๋ยวขอขับรถก่อนครับผมรถค่อนข้างเยอะครับ
มีความคาด
จะเข้าไปบริเวณงานก่อนนะครับ
อยากกินหวานอยากสิไปกินเปรี้ยว อยากได้บุญอย่าสิเอ็ดให้มัวกายใจ ทำลงไปท่านศีลภาวนากันเด้อพี่น้องเพิ่นว่า นี่พญาเพิ่น อ่าของโบราณโบราณเขาเพิ่นไว้
สาธุครับพี่น้องครับแล้วก็มาถึงเรียบร้อยแล้วครับพระธาตุโพนสวรรค์นะครับผม มาถึงแล้วพระธาตุโพนสวรรค์ครับผม นี่ครับมีความสวยสดงดงามองค์ใหญ่ครับผมพี่น้องโอ้ยอลังการครับมัน เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งภายในงานนะครับผมก็
พิธีอัญเชิญพระอุปคุต
เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมมาพรถมาบ่ทันพี่น้อง มาช้าโพดครับ พิธีอัญเชิญพระอุปคุตนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พระสงฆ์ทุกรูปเลยครับนำหน้าเลยนะครับ ท่านหาจิตตมในจังหน่อย
ที่จ้ะ ครับผมตอนนี้ก็อัญเชิญพระอุปคุตขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับโดยท่านนายกนะครับผม ครับ เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วครับผม ครับผม ครับพระอุปคุตอัญเชิญขึ้นมาเรียบร้อยครับผม ขบวนแห่เริ่มแล้วนะครับผมตอนนี้ขบวนแห่เริ่มแล้วนะครับผม ขบวนแห่พระอุปคุตนะครับผมเรียบร้อยครับ <laughs>
สบายเนาะคนบางคนเนาะ
ไปไปเลยไปเลยไม่ต้องอ้อ
จ้าจะลบอีกสะดอก
ไปแบบนี้เอา
ครับตอนนี้ขบวนก็เริ่มทยอยออกจากพื้นที่แล้วนะครับผม
ตะลุเดี๋ยวไปไปตะลุ
สวัสดีครับผ้
ครับโอ ยทางพจน์
ม <laughs>
เออไปลูกจัดสวยสวยเลยเดี๋ยวอันนั้นก็ได้
ครับผม จะถ่ายรูปบ่มาหาถ่ายให้ ครับผม ครับผม เอ่อ โพสต์บ่าวนครพนมครับ Facebook ไปโหลดได้เลยครับ มีทุกงาน โทษนะครับ ครับผม เดี๋ยวไปตั้งข้างบนพุ่นเหรอเนาะ ถ่ายรูปหน่อย เนียน ขี้ต่มเนาะที่นี่เนาะ ครับผมพี่น้องครับงาน นมัสการพระธาตุ โพนสวรรค์นะครับก็เป็นอันพิธีเริ่มแล้วนะครับผมวันนี้ก็อัญเชิญพระอุปคุตนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในขบวนของการแห่พระอุปคุตนะครับผมเข้าไปในบริเวณวัดนะครับ ก็มีน้องๆนักเรียนบ้านโพนสวรรค์นะครับผม แต่งตัวสวยงามพี่น้อง ทางก็อาจจะยังไม่สะดวกนะครับเพราะว่าการ เตรียมงานนะครับค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะกระทันหันนิดนึงนะครับ เข้ากล้องกันทุกคน เข้ากล้องแล้วนี่
นี่เขาจะเอาท่ายกูมาเทเขาจะเอาท่ายกู
เดิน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  ครับผมตอนนี้ก็เป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านโพนสวรรค์นะครับผม กำลังเดินแห่อยู่ในขบวนแห่อยู่นะครับ บันทึกวิดีโออยู่ ไปดูเองนะไปดูเองนะไทญ้อ studio ไปดูเอง บันทึกวิดีโออยู่ ก็อยู่ในขบวนของเด็กๆนะครับโรงเรียนบ้านโพนสวรรค์แม่นบ่ โรงเรียนโพนสวรรค์บ่ โอ้อยู่ในขบวนแห่ของเด็กๆโรงเรียนบ้านโพนสวรรค์นะครับผม อ่าพี่น้องยางต่อครับ อ่าเดินเป็นขบวนแล้วนะ เอาเข้าแถวดีๆแถวดีๆแถวดีๆลูกจะได้สวยๆเออ สวัสดีครับครูครับ <laughs> คุณคุ้นหน้านะอยู่บ้านเดียวกัน หนักไหม หนักว่า อ๋อไม่หนักอ่าทำไปทำไป โอ้บินน่าดูเลย <laughs> โอ้ได้การเนาะฟ้อนไปพร้อม โอ้ท่านผออยู่นี่บ่ครับ มาเป็นผออยู่โพนสวรรค์บ้านเฮา โอ้ท่านผอนี่กันเนาะ ไปลองอยู่ เอาฟ้าไปฟ้าไป หนักเหรอ หนักเหรอ ครับผมตอนนี้ขบวนแห่นะครับขบวนแห่ก็
ตวะ
มาถึงบริเวณ
วิชโย โห
องค์พระธาตุแล้วนะครับผม
หิ สุชยมังคะเลอปาราชิตพันนังเกวิเสปทวิโภคะเลอภิเสเกตาพุทธานังอังคาปะตุปะโมนันติสุนัขตังสุมัง
นี่ครับ
สุปา ปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินังปทากิ
นี่ขบวน โรงทานนะครับ
ปันตาเท ปทากิเน จยันโตโพ
ขอกินน้ำเย็นก่อนครับพี่น้องครับไม่ไหวแล้ว
เว
จุ๊บให้แน่ <laughs> ขอบคุณครับอนุโมทนาบุญเด้อ
ยานา เอวังตวังวิชโยโหหิชยาโสชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกสีเสปทวิปุคะเรอภิเสเกสะพะพุทธานังอังคาปะโตปะโมทาเต สุทักขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยพระพระมจาริสุปทากินากายกรรมังวาจากรรมะปทากินังปทากินัง มโนกัมมังปณิเทเทปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตเท ปทากิเนจยันโตโพธิยาโมเมตากยานันลาทิวันตโนเอวังตวะ
ร้อน <laughs> ร้อนจริงๆครับ เมาแห้งเหรอ <laughs>
ก็ ขออนุโมทนา กับ ท่านผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันสร้าง งาน พิธีอัญเชิญพระอุปคุต ในงานนมัสการพระธาตุโพนสวรรค์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในคราวครั้งนี้ก็อาตมาภาพก็ขอ อาราธนาพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบารมีองค์พระธาตุโพนสวรรค์ปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองให้กับท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญ สิ่งประการใดที่ประกอบไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรม ขอความคิดนั้นขอความปรารถนานั้นจงสมสำเร็จจงมาสำเร็จจงผลสำเร็จกับทุกท่านทุกประการตลอดปีตลอดไปเทอญ
เอานักเรียนก็ให้ครบสามรอบนะลูกเดี๋ยวมันจะเป็นผีบ้ามาห้วยผีบ้าแล้วเวียนไม่ครบสามรอบไม่ได้นะลูกนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นักเรียนต้องนับให้ครบคนไหนนับไม่ครบก็เป็นผีบ้าเมื่อกี้เป็นห้วยผีบ้าขึ้นมาตอนนี้การแห่พระอุปคุตก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเอ่อรองเท้าของใครของมันเด้อรับรับผิดชอบเอาเอง หมากเบงวางไว้หน้าพระธาตุ หมากเบงที่ถือมาวางไว้หน้าพระธาตุ ต่อไปนี้เราจะทำพิธี ตอนนี้ท่านนายกได้นำพระอุปคุต ไว้แล้วครับ หมากเบงวางไว้หน้าพระธาตุเลย
ครับตอนนี้
มโนกามังปณิทิเตปทาปินาปทาปินานิกัตวะนารพันตเท ปาทักขิเน
เรียบร้อยปะ เอาไปตั้งหลัง
ครับตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับผมอัญเชิญพระอุปคุตมาบริเวณองค์พระธาตุโพนสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ตอนนี้ก็ ขอให้อุบาสิกาครับเอ่อไปนั่งพักผ่อนได้ตามอัธยาศัย เป็นพลจารถ้าครบสามรอบแล้วก็มาอยู่หน้าประตูนกหัสดีลิงท่านนายกเทศมนตรีจะมอบเงินอุดหนุนนะครับขบวนแห่พระอุปคุตให้กับโรงเรียนบ้านพลจานหนึ่งหมื่นบาทพร้อมกับป้ายหกหมื่นมาด้วยนะน้องมนน้องมนอยู่ไหนเอ่ยถ้ามาแล้วก็ขอเชิญ ท่านสมาชิกด้วยแล้วก็ พี่น้องเทศบาลรับด้วยนะครับมาเข้าแถวตรงแล้วก็ผู้นำคนด้วยนะครับ ให้ลูกๆเข้าแถวก่อนจากตรงนี้ทางด้านหน้าเลยเพื่อความสวยงามแต่พี่น้องท่านอื่นๆก็
เราบรถไปกราบพระองค์พระธาตุก่อนครับ
นะพักผ่อนตามอัธยาศัยเลยนะครับ เพราะว่าลงมาข้างล่างมันจะได้ยอดคุณครูกำไพบอกว่าอย่างนั้นจะมายืนอยู่แถวนี้เลยเดี๋ยวลูกนักเรียน จะมาเข้าแถวตรงนี้หลังจากขบวน แรกมาถึงนะครับ ตอนนี้ก็พวกเราก็ตามอัธยาศัยพิธีแห่พระอุปคุตก็นะเสร็จสิ้นลงเรียบร้อยนะครับต้องขอขอบพระคุณ ทาง พี่น้องนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้เดี๋ยวขบวนหัวขบวนมาก็จะถึงนี่ก็จะพอดีเลยนะครับ เตรียมไว้เลยนะครับเชิญเลยนะครับ พี่น้องเทศบาลพี่น้องสต ทั้งหลายนะครับเงินอุดหนุนเราจากอุดหนุนอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นท่านที่มาร่วมน้องลูกน้องอะไรก็มานะมาถ่ายรูปนะเป็นการขานชื่อ คำว่าขานชื่อก็คือเห็นหน้าแล้วว่ามาแล้วแล้วมันจะไม่ได้บอกว่าเออมาไม่ได้มา เดี๋ยวนักเรียนพลพลจานมาครบสามรอบพอดีเลยเออ ตรงนี้แหละนะครับคุณครูกองใจบอกว่าอยากได้ภาพตรงนี้มันเต็มแต่ไม่ได้ยืนตรงบันไดนี่ตรงลานครับ นักเรียนจะอยู่ตรงลานเดี๋ยวนักเรียนรอนักเรียนกำลังรอกำลังมาครับ
สวัสดีครับ
ครับครับครับมามาถึงเราก็เข้าแถวเลย นะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ ถ่ายภาพก่อนก็ได้นะ จะจับภาพก่อนก็ได้เลยนะบางก็อาศัยนกหัสดีลิงนะหัวหน้าใหม่นี้อาศัยนกหัสดีลิงสีชมพูตัวเมียเลยเออตัวผู้นี่สีน้ำเงิน <laughs> เออจัดหน่อยจัดหน่อยพวกเราที่ทีมงานน้องเพียวเจ้าของที่จะมารับอยู่ตรงกลางเออลองลองลองเออลอง ลืมลืมลืมนะครับโอ้ มาถึงพอดีเลยนะครับนักเรียนมาก็จะอยู่ตรงนี้ ในซองนี้จะเป็นซองเอาป้ายก็มอบก่อนนะครับป้ายก็มอบหกหมื่นพร้อมเลยแต่เราจะแยกออกเป็นหนึ่งหมื่นให้เดี๋ยวได้ได้ได้คุยกับเจ้าของที่บึกพวกเราเจ้าของเรื่องอยู่ตรงกลางนะน้องมนรองเท้าใครเอ่ยตัวนี้สวยๆมาเลยลูกน้องเดียวมาเลยจัดเลยทีนี้ เอาป้ายแห่พระอุปคุตอยู่ทางด้านหน้าเลย เออจัดเลยมานักเรียนถือถือเครื่องสักการะนะมาด้วย เออเออคนไหนคนไหนสูงละหงอยู่ขั้นสุดท้ายเข้าใจไหมสูงละหงเหมือนน้องนุ๊กนะสูงละหงเออ เออนะ เอาเดี๋ยวพวกนี้โค้งไปทางนู้นลูกมีมีป้ายสองป้าย เอามายืนจัดเลยจัดเลยทีนี้จัดเลย เอาสูงละหงอยู่สุดท้ายเห็นไหมแถวโอ่งมันนะโอ่ง มั่นใจว่าสูงละหง นะ นะ ให้น้องเปียวจัดก่อนเพื่อความสวยงามนะเดี๋ยวจัดแล้วนั่งลงก็ได้นะครับลูกนั่งลงเพื่อไม่ให้บังกันเออเออเออทีนี้เครื่องบวงสรวงต่างๆล่มล่มมาอยู่ข้างลูกข้างเลย ล่มล่มมาสองมาทางนี้สี่มาทางนี้สี่ลูกหนึ่งสอง อีกสาม มามาเออล่มนี้สามกลับไปทางนู้นด้วยลูกเออป้ายไปข้างหน้าป้ายไปข้างหน้าอยู่ข้างหน้าสุดเอาทีนี้แบ่งกันลูกคนละครึ่ง คนละครึ่งเอามาอยู่นี่เธอถอยขึ้นไปนี่ครึ่งนี้ครึ่งนี้ถอยนี้ ครึ่งนี้ถอยขึ้นไปอีกนี่ ขึ้นไปอีกเลย
อ่าถ้า
เอาตอนนี้ก็ขอขอนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนขอภาพก่อนนะครับ เออ เออทีนี้พวกเรานั่งคุกเข่าลงสูงลูกขอขอแป๊บหนึ่งยังมาไม่หมดใช่ไหม หมดหรือยัง โอเค เรียงเรียงเลย เออนั่งคุกเข่าแต่นั่งคุกเข่าสูงลูกนั่งลงเลยนางนางรำมาเนี่ยนั่งลงเลยจะได้ภาพสวยๆแล้วก็โผล่หน้าเห็น เออ ป้ายป้ายลงไปข้างล่างเลยได้ไหมน้องมงเมเออข้างล่างเลยจะได้ยืนโอเคให้มันติดมาจะได้หมดทีนี้ก็จะเป็นทีมนายกครับทีมน้องเปียวจะอยู่ตรงนี้
สำหรับวาสกวาสิกานะครับถ้าได้ถ้าว่างก็ทางวัดพระธาตุโพนสวรรค์ก็มีคณะศรัทธาจากพุทธบริษัท
เอาเชิญเลยครับเชิญเลย เอา เออเรามอบหกหมื่นแต่แยกออกหนึ่งหมื่นเป็นในซองนะครับมองกล้องก่อน
ที่มาจากที่ทั้งสี่ก็เจริญพร มีโรงทานข้าวกล่องข้าวผัดแล้วก็ไอศครีมขนมจีนแล้วก็
เอาลูกมองกล้องนิดนึง เอ
น้ำอ้อยคั้นสดจากคณะ แม่บ้านบ้านบ้านหนองสโนแล้วก็วัดป่าสามัคคีธรรม ของพระอาจารย์วินัทวินัย วินัทนะครับ
เอามองกล้อง
ก
มองกล้องให็ญ่ด้วย
เรียนเชิญเจริญพรไปเยี่ยม รับประทาน โรงทาน
ได้ยังครับถ้าได้แล้วก็บอกนะ เออแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นซองนะครับอันนี้ทั้งหมดนะครับเป็นซองซองในซองนั้นตอนนี้ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวจะให้ติดต่อรับจากใครค่อยบอกนะครับเดี๋ยวบอกว่าเอ๊ะทำไมมอบซองเปล่าแล้ว
โอเคครับ
ภาพออกมาเอามองกล้องนิดนึงครูเปียวเจ้าก็บอกขึ้นมาสัตว์ โอ้ดาบเจ้าก็จะถึง เรียบร้อยไม่ไม่โมเมได้แล้วใช่ไหมของเราโอเคขอบคุณมากนะครับ เออเร็วเร็วไปติดต่อ
ครับตอนนี้ก็ถ่ายภาพเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ่ายภาพอยู่หน้าองค์พระธาตุเรียบร้อยแล้วนะครับผม
วันนี้เลย ครับครับถ้าเบิกเดี๋ยวติดต่อ ติดต่อรับกับเพื่อนได้เลยนะครับอันนี้เราถ่ายรูปขอบคุณมากครับทีนี้ถ่ายรูปตามอัธยาศัยทีมงานเทศบาลเราอีกภาพดีไหมเอายืนตรงนี้อย่าเพิ่งไปมา
ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปกันไหม เดี๋ยวถ่ายให้
มาอย่าเพิ่งไปมาน้องโมเมถ่ายเออ คนสูงละหงมาข้างหน้าทีนี้บาทนี้ ข้างหน้าสูงละหงมาข้างหน้า เราก็จะดูข้างหน้าเลย เออมานี่เอา เอามา รู้จักไหมผู้หญิงสูงละหงนะ เออความสูงไม่ได้ เอามองกล้องมองกล้องพวกเราทั้งหมดเลย เอาขอภาพพระนมมือหน่อยอย่าไปยกโป้ วันละโอมอย่ายกโป้อย่างเดียว ก็ดูดูน้องพจน์น้องพจน์ได้ยัง
ได้แล้วครับผม
ได้แล้วนะ ติดตามนะขอบคุณมากนะครับทีมงานเทศบาลตอนนี้รถตู้รอท่านอยู่นะรถตู้รอท่านอยู่นะ